3 4 เริ่ม สวัสดีครับผมต่อไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับการเล่นนะครับ picking หรือว่าการเกากีตาร์นั่นเองนะครับผม ก็จะมีการเกาอยู่นะครับหลายๆรูปแบบนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็ นะครับก็จะมีอยู่3รูปแบบนะครับที่ผมแนะนำนะฮะ รูปแบบที่1นะครับจะมีลักษณะการเล่นดังนี้ก็คือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับการเกาแบบมาตรฐานนั่นเองนะครับ โดยนะครับเขาก็จะเริ่มจากสายเบสก่อนนะครับอย่างคอร์ด C สายเบสก็อยู่สายที่5นะครับ เบส3 2 3 1 3 2 3นะครับแล้วก็เปลี่ยน นะครับเป็นเบสของนะครับคอร์ดต่อไป นะครับอย่าง A minor ก็จะเป็นสายที่5นะครับ5 3 2 3 1 3 2 3แล้วก็เปลี่ยน นะครับอันนี้ก็คือรูปแบบที่1นะครับโดยที่ผมก็จะเล่นคอร์ดมาตรฐานนะครับก็จะประกอบไปด้วยคอร์ด C นะครับ คอร์ด A minor D minor แล้วก็ G7 นะครับผม ตำแหน่งนะครับของมือขวาในการดีดนะครับ ก็จะมีตำแหน่งประจำของเขาอยู่แล้วนะครับก็คือนะครับ นิ้วชี้ก็เป็นสาย3นะครับ นิ้วกลางก็เป็นสาย2นิ้วนางก็จะเป็นสายที่1นะครับอันนี้ นะครับรูปแบบที่2ที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะมีลักษณะการเล่นดังนี้นะครับผม นะครับ เริ่มนะครับจาก นะครับเล่นเบสก่อนนะครับ ก็จะเป็นเบส3 2 3 1 2 3 1แล้วก็เปลี่ยนนะครับ3 2 3 1 2 3 3 2 3 1 2 3 1แล้วก็เบสนะครับ ของคอร์ดต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่2นะครับที่ผมแนะนำต่อไปก็จะเป็นรูปแบบที่3นะครับมีลักษณะการเล่นดังนี้นะครับ นะครับ ลักษณะการเล่นก็คือนะครับเริ่มจากสายเบสก่อนนะครับ เบสนะครับแล้วก็1 2 3 1 2 3 1นะครับ1 2 3 1 2 3 1นะครับแล้วก็เปลี่ยน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของรูปแบบ นะครับที่3นะครับที่ผมแนะนำนะครับ จากนั้นก็จะมีนะครับ การเกาในรูปแบบหรือว่าลักษณะอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับวันนี้ก็เอาเท่านี้ไปลองฝึกกันก่อนนะครับสำหรับรูปแบบการเกานะครับทั้ง3แบบ ขอบคุณมากครับ